สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านทุกที่ทุกทาง ทุกเพศทุกๆวัยกันด้วยนะเชียอืม วันนี้ก็ขยันนิดนึงนะครับ มาไลฟ์หน่อยนะครับ มาไลฟ์นิดหน่อยนะครับ มาไลฟ์นิดหน่อย ชีวิตจะแจ่มใสนะครับ ไลฟ์วันละนิด ไลฟ์วันละหน่อย และชีวิตจะแจ่มใสหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ อืม ไลฟ์วันละนิด ไลฟ์วันละหน่อยครับ แล้วชีวิตจะแจ่มใส <laughs> เอ๊ะน้ำยังไม่อาบเลยว่ะ แต่ค่อยอาบแล้วกันเนาะ คนมันสะอาดอยู่แล้ว เฮียคนดูไปไหนวะ แม่งเช้าเกินหรือเปล่า มันเช้าเกินไปหรือเปล่าวะ Hello Hello ครับ Hello Hello ภาษาอะไรวะ คนจีนเหรอ คนจีนปะวะ ใครเนี่ย อ่านไม่ออกพี่ พิมพ์ภาษาไทยได้ไหม Google แปลเป็นภาษาไทยหน่อยเว้ย อ่านจีนไม่ออกว่ะ อังกฤษพอทน จีนพอเลยว่ะ อ่านไม่ออกจริง จีนอ่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ภาษาอะไรวะเขาพิมพ์มา ภาษาฮังการีเหรอ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ พี่หล่อมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณอ้ำ
ตางับประตูนี่ลูก
สวัสดีครับ อยากรู้ว่า ฮะ อยากรู้ว่าไอ้จ๊าบอะไรอ่ะ Are you from Thailand I like more อะไรวะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกบอกไม่ถูก อ่านไม่ออกบอกไม่ถูกว่ะ
พ่อมึงเอามาตรกาสินกาหน้าคนบ่ค่อยซื้อของ
กิน กินเป๊ปซี่ครับ
ว่า
ไม่ใช่ผมร้อง
ผู้ใดมาซื้อกระดาษฉีดยาไปสอบเรามีคนมาซื้อหรือเปล่า
มาครับ ใส่เงินร้อยกว่าบาทแล้วมื้อนี้ ไอ้ไม่เส้นสามสิบ
เล่นบ่
อืมไอ้ไม่ ไปแล้วคนดูเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ว่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่